เอาละครับ แล้วตอนนี้ RoV มี skin collab เข้ามาอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Rimuru Tempest นั่นเองนะครับเป็น skin ของ Iggy นะครับผมก่อนอื่นเลยแชร์คลิปก่อนเลยครับผมโอ้โหดูสิครับเอฟเฟกต์เปิดตัวยังเท่ขนาดนี้ในเกมจะเท่ขนาดไหนนะครับผมซึ่งวิธีการที่ได้รับ skin นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเข้าไปที่กิจกรรมบนมุมขวานะครับ Rimuru Tempest ครับผมวิธีการก็ง่ายๆนะครับสุ่มจนกว่าจะได้ skin นั่นเองนะครับผมและตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ 96398 คูปองนะครับมาดูกันนะครับว่า skin นี้จะใช้กันอยู่ที่กี่คูปองนะครับพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผมไปเลยครับผมไม่ต้องแสดงอีก ไม่พบอะไร ยินดีด้วยคุณได้รับแร่เวทมนต์วิวัฒนาการอ๋อให้เลือกรางวัล1ใน 6 ชิ้นนี้นะครับกดไปก่อนเลยครับผมวิวัฒนาการสไลม์เปิดมาเอฟเฟกต์สังหารนะฮะแล้วก็ปิดไปลุยด่าน2ต่อครับผม19 ปองไม่พบอะไร39 ปองไม่พบอะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะมีอย่างน้อย 5,000 คูปองได้เลยนะครับนี่ไม่เจออะไรอีกแล้วนะครับเปิดมาอีกทีนึงเรียบร้อยครับผมผนึกเวทมนต์เอ้ยไม่ใช่แร่เวทมนต์ต่างหากล่ะวิวัฒนาการเอาตรงซ้ายละกันนะครับนี่คือปุ่มกดกับป้ายประกาศใช่ไหมใช่ครับผมแล้วไปกันที่ด่าน3ต่อนะครับ ไม่พบอะไร69คูปองแล้วมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม89แล้วนะครับก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดี และเปิดกันไปต่อก็ยังไม่เจออะไรอีกครับผมเปิดอันสุดท้ายต้องเจอได้แล้วนะครับเพราะเราจะไปด่านต่อไปกันแล้ววิวัฒนาการขอเอาเป็นสายสุดละกันนะครับเปิดมาเป็นรูปโปรไฟล์ของจอมมาร Rimuru นะครับผมไปกันต่อที่ด่าน4เริ่มต้นที่79คูปองนะครับและตามต่อด้วย99คูปองก็ยังไม่พบอะไรอัพราคาเป็น119คูปองและต่อกันไปที่149ตามไปด้วยน่าจะ107โอเคไม่ใช่ครับ189เลยนะครับผมอันนี้เหมาเลยนะครับสำหรับชั้นที่4ชิ้นสุดท้าย239คูปองนะครับท่านผู้ชมวิวัฒนาการขอเป็นขวาสุดนะครับเปิดมาได้ท่าเต้นครับผมและไปกันต่อในด่านที่5เริ่มที่109คูปองไม่พบอะไร3ฉาก465ผมว่าเปิดไปเลยครับยังไงก็น่าจะเหมาครับผม ว่าแล้วเปิด3อันไม่เจออะไรเลย259คูปองในชิ้นที่4โอ้ผิดนะครับต่อด้วยชิ้นที่6นะครับผม299คูปองไม่เจออะไรชั้นนี้เราก็เหมากันอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ skin แต่ถ้าได้ skin ถือว่ากิจงายโชคดีมากนะครับผมอ้าว แล้วกูได้จริง <laughs> What ปกติมันต้องเป็นอันสุดท้ายไม่ใช่เหรอวะขออนุญาตเช็คคูปองก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เหลือ 93362 นะครับถ้าเราไม่ไปต่อเนี่ยตอนนี้ก็จบแค่ 3,036 คูปองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปให้หมดนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมนะครับผมว่าเหมาเนี่ยมันกี่คูปองนะฮะเปิดไปอีกครับผมเหลืออีก3ช่องสุดท้ายในราคา 49 นะครับแล้วแพงขึ้นเป็น 399 โอ้โหชั้นสุดท้ายนี่แพงมากนะครับแต่เปิดเจอกล่องสมบัติได้ตราอัญเชิญ skin หลายเผ่าคืออะไรวะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับก็เปิดให้มันครบไปเลยละกันนะครับผม459ปองนะฮะเปิดครับผมอีโมจิ โอ้โหจริงๆไม่คุ้มเลยนะครับเนี่ยได้ skin ควรพอโอเคครับท่านผู้ชมสรุปแล้วถ้าคุณจะเหมาทั้ง5ชั้นนะครับผมคุณจะต้องใช้คูปองทั้งหมดอยู่ที่ 5,285 คูปองนะครับแต่ถ้าโชคดีแบบผมให้มันจบชั้นที่4ก็จะจบเพียงแค่ 3,000 กว่าคูปองเท่านั้นนะครับและเพื่อนๆล่ะครับได้กันกี่คูปองสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะฮะไหนขอดูซิตาอัญเชิญ skin หลายเผ่ามันคือตราอะไรกันนะครับเปิดออกมาโอเคครับผมขอบคุณมากผมเลือกได้แค่อันเดียว อันนี้ผมเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าในตรานั้นมีอะไรนะฮะนี่ดูสิครับโอ้โหโมเดลนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจริงๆเลยนะครับและกางปีกโชว์ไป1ทีกวาดดาบไปอีก1ครั้งนะครับผมและสำหรับเกมนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับเรามากับฉีมิลิมด้วยนะครับผมเรามีจอมมารถึง2คนนะครับในตี้ของเราที่จะมาปราบจอมมารวอลขาดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับและแน่นอนครับผมว่า skin ระดับนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีเอฟเฟกต์ตรงหน้าโหลดอยู่แล้วนะครับของเราก็มีสายฟ้าแล้วก็ประกายระยิบระยับนะครับผมกับฉีมิลิมเหมือนกันแต่ Rimuru นี่จะเด่นสุดเลยเฮ้ยดาซี่ป่าว่ะเหลือเชื่อไม่ค่อยเจอเลยนะครับเนี่ยมี elsu ด้วยนะครับอันนี้แบบว่าปล่อยให้เขาเล่นเลย เปิดสลามไปก่อนเลยละกันครับผมเอ้ยคนอื่นเขาแบบขี่สลามแต่กูนี่เป็นสลามไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหดูดิครับแล้วมันซิ่งกว่าตัวอื่นด้วยหรือเปล่าน่าจะคิดไปเองครับผม เอฟเฟกต์ warp ครับผม เชี่ยมาเป็นหมู่บ้านเลยครับ มีหมาป่าด้วยมีรังกะด้วยนะครับท่าเต้นสิทำอะไรได้ อ๋อแปลงร่างเป็นสลามครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเคลียร์กลางไวเลยละกันนะครับ โอ้โหเคลียร์กลางไวจัดขึ้นบนเลยละกันนะครับขออนุญาตตามหาดาซี่แต่ว่าปกติพี่แกก็น่าจะเริ่มบูแต่ว่า skill หนึ่งเท่มากเลยครับเมื่อกี้กด2มากลางปีกสยายมาแล้วแปะไปที่ elsu แล้วคว้างบัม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  solo kill ไปประกาศสุดเท่โอ้โหเปิดมา1นาทีไปแล้ว2 kill ครับผม
いつでも発動可能です。
เยสว่ามีเสียงของอันนี้ด้วยนะครับราฟาเอลใช่ไหม เขาเรียกว่าแอดมินอ่ะNPC ในตัวของ Rimuru นะครับในชื่อราฟาเอลนะครับผมจำไม่ผิดที่มาแล้วน้องราชาปีศาจบอกเลยว่าชะตาขาดแน่นอนเพราะว่าจอมมารตัวจริงมาแล้วแปะไปก่อนหนึ่งทีแล้วบูมโอ้โห มาถึง4ขนาดนี้ก็มอบเถอะนะครับพี่ขออนุญาตตามหาเลเวล4เพื่อจะได้เห็น ulti มันเท่ขนาดไหน อันหนึ่งครับ ปั๊มปั๊ม บนเบาแหกนะชาร์จดูก่อนเลยโอ้โหดูดิครับทุกคนดูมือของผม ประกายแสงแห่งโคโนฮะขว้างแม่งเลยละกันปั๊มครึ่งหลอดจัดไปวัยรุ่นชอบอย่างนี้เอาไปก่อนครับ1 2 3เรียบร้อยหลับครับเอ๊ะ 2,000 แล้วว่ะ ทันไหม ไปไงดี ยังไงเหยียบไปแล้วหนึ่งทีปาหนึ่งครับเติม damage ไม่ติดโอ้โหแม่งกูติดกำแพงด้วยว่ะฟาง ปาบปาบสองทีโอ้ my god ตีมี่กูผลักให้ไม่ได้ว่ะเพื่อนต้องชุบตัวเองนะครับ เอาแปะผ้าครับแล้วแปะสองไปแล้วโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยครับ175 บาทจัดไป2 คิว warp กลับเลยละกันครับผมสตาร์ทเกมได้ดีนะ3ที71 item ก็ง่ายๆครับเอโกนี่ Boomstick มี2ชิ้นนี้บอกเลยว่าแรงจัดแล้วผมแปลงร่างเป็น slime เพื่อคลานไปหาดาซี่ โอ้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 ซิงไปหน่อยโทษที เอาไงอะแล้วผมขว้างก่อนเลยละกันครับแล้วปาหนึ่งบุมบึมเรียบร้อย ultimate ครับผมไปประกาศก็สวย skin ก็เท่ collab ก็ดี very good ข้างบนกูโดนอีกแล้วแน่เลยครับนี่ ปมปมปม ปมจับไหมจับละ ไปเดี๋ยวดูดีๆแปะสองครับโอ้ วิโอ้ทำไม ขว้างระเบิดไปแล้วโอ้โหกู solo queue เลยละกันครับได้ข่าวว่าปัดไปแล้วนี่เราอะ เอาไป3ทีนะ และอีกกี้เงินหนึ่งแบบนี้บอกเลยว่า ulti แรงจัด พี่ขออนุญาตปาทักทายไปหนึ่งทีโดนไปเลยครับ2ที เอากลางไหมโอ้โหโดดไปโดนขว้าง โอ้โหคีบหมด ต้องมีชงมีชุบหรือเปล่ายังครับโอเคได้ ไปครับ ขว้างครับโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โอ้ stamina เหลือเฟือจัดครับ5 นาทีฆ่าไป13เลยเหรอไม่ทีมเร็วไปนะ402สกอร์ดีด้วย ข้างล่างก็ชนะข้างบนก็ดีตรงกลางก็ชนะชนะทุกเลนไม่ได้เอา7 kill เลยว่ะเฮ้ยทำไมมันขี่หมาด้วยอะ เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ ทำไมผมถึงขี่หมากันนะมันขี่หมาได้ยังไง ป้างครับโบมโบมโบม เงื่อนไขมันคืออะไรกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชม โอเชียด รูปพี่หน่อยน้อง กูหลับโอ้โหเวลาตายกลายเป็นดาบครับท่านผู้ชมมันจะตัวช็อตแป๊บหนึ่งนะแล้วก็กลายเป็นดาบเลยครับกูแค้นมา2ชิ้นแล้วเอดาซี่ขอใหม่ดิผมว่าน่าจะ ulti ทีเดียวครึ่งหลอดแล้วนะตอนเนี้ย โอ้โหแต่ตอนนี้ฮาร์เลย์ควินผมโดนหนักอาสองผลักให้เพื่อนหน่อยแล้วกันครับ ว่าไงอันเน็ตน้อง หลับครับปั๊มอุ้ยมีก้อนหนึ่งไปเนี่ย มาจับมาจับมาจับ อ๋อ มีริมมอบให้กูด้วยขอบคุณครับ วันนี้ซึโกะจังกู โอ้นั่งซูมแบบนี้ก็เอาไปเลยแล้วกันนะน้องปั๊มเฮ้ยฟิกหลบไอ้ โอ้โหซีนสุดเท่ไม่อยากโดนอะไรวะ ulti มันชื่ออะไรนะเมกาโดอะไรสักอย่างปะวะเอาสาระมันก็ชื่อ Eye of Amber ครับโอ้โหจริงๆจบได้นะแต่ว่าแบบอยากเล่นต่อไงเออเข้าใจเพื่อน คลิปมันไม่ถึง10 นาทีใช่ไหมล่ะอ๋อผมรู้สึกว่าถ้าวิ่งไปสักพักมันจะขี่หมานะครับทุกคนนี่ลองดูนะ วิ่งขึ้นหมาไหมจ๊ะขึ้นหมาขี่หมาขี่ไหม ไม่ขี่หมากูละกูขี่ม้าเลยละกัน1 2 3 solo queue โอ่งเข้าไปครับ ultimate แรงเกิน เหตุ พูดเป็นของจองหายใจไม่ทัน เอ้ยโอเมก้ายังไง เขายังไม่จับเลยวะโอ้ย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 ยิงจอมันไม่รีบผมทำไมครับก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นมงกุฎไปเลยนะครับมีเจาะเล็กปุ๊บขึ้นมงกุฎเลย จะเป็นแบบว่าโอด super damage แรงเกินเหตุ ไปก็เอาไม่อยู่แปะสองไปน่าจะตายนะโป๊ะโอ้แรงจริงครับจับละผมคว้างใส่ข้างหลังเลย ตามครึ่งหลอด2ตัว ติเท่จริง แปะสองใส่โอ้โหไม่ริมกูแค้นไงไม่ริมกูจัดให้แต่คนที่มันได้คิวดันเป็น Rimuru ครับผมแล้วช็อตนี้เหมือนจะ end เลยนะ8 นาทีแบบนี้ ยังไงดีล่ะ3 ทางสตรีมเมอร์หรือว่าไปเลยอีกเกมครับ ยังไงดีวัยรุ่นแต่มิริมนี่เท่ตรงที่แบบว่าเวลาคิวได้นะครับจะแบบว่า เหมือนแบบ เป็นหลุมอะ <laughs> กลายเป็นหลุม ตัดดาว อันติอะ ดากอนบัสเตอร์ วางระเบิดไปแล้ว โดนแต่ไม่ตายปาสองไปโอ้โหราชาปีศาจขี่สลามและขี่ม้าโอเคครับ แบบนี้ชะตาขาด817เว้ยโอ้โหมันสับของอะไรวะน่าคีล่ากูเหลือเคียวชิ้นเดียวละ มาไหม ยังอาจจะยัง มาเมื่อกี้อาจจะตายนะถ้ากดหนึ่งทีผมว่าตาย เว้ยมีแบบหน่วยบริการเติมเลือดด้วยครับผมโอ้โหนี่ก็ไปปานติต่อเลยครับเพลินเพลินบอกเลยว่าเพลินเพลิน โอ้โหแล้วมงกุฎมาแบบนี้ บอกเลยนะครับว่าแรงจีแต่แม่ง กว้างเลยละกันตาย เรียบร้อยครับหลับเน็ตปลา โบโอ้โห double kill triple kill 11-17 เฮ้ยแบบนี้มันต้องมี mega kill หรือเปล่านะอยู่ไหนวัยรุ่นโอ้โหแม่งอยู่ในบ้านแล้วกูจะไปฆ่ามันยังไงเอาเด มันก็ไม่ได้ยากปะนี่ไงไปอีกหนึ่งขี่ม้าเพื่อนต้องขี่ม้าแล้ว นี่ไงคาบอกเกมมิ่งโอ้โห ทีมผมแม่งก็เถื่อนเกิน เล่นเกมกันโหดเกินนะครับนี่ก็เป็นการเล่นในห้องแบบ53ดาวมั้งถ้าชนะตานี้น่าจะได้2ดาวนะครับน่าจะ55เลยเดี๋ยวนะกูเล่นขนาดนี้กูไม่ได้ M อย่าบอกนะว่าตีมี MVP ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมคือเขาเล่นดีขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยแต่เขาก็เล่นดีจริงนะครับเอาเล่นดาวเดียวอีกโอ้โหสงสัยเกมแม่งไม่ถูกใจ Rimuru หรอวะปกติ Iggy มันได้ MVP ง่ายมากครับโอ้โหพี่แก 0-0-26 ให้เขาเถอะครับจริงๆสกอร์ขนาดนี้แพ้ไป 0.1 แต่ที่มันโหดจริงว่ะมาครับเกมเดียวไม่น่าจะพอเอาอีกเกมแล้วกันมาครับเกมนี้เราได้เป็น combo สุดตึงนะครับผมเป็น Iggy elsu นะฮะบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามมีสยองนะครับผม มาแล้วครับเลนกลางแฝงร่างเป็นสไลม์เข้าไปที่เลนกลาง เอฟเฟกต์นี่แบบทำมาเพื่อ Rimuru โดยเฉพาะเลยสินะ เอาแล้ววะ แต่ก็ได้ ก็คว้างไปเลยละกัน1คิวครับผม คว้างระเบิดไปแล้วปั๊ม โอ้โหพอดีเลยเอ้าเฉียดสูงไม่โดนอีกสยองขวัญ โอเคให้เก็บก่อน ตด ไม่รอด เอา elsu กูหลับโอ้ my god เฮ้ยหลับมาปะเนี่ย อยากเล่นอ่ะ โอ้ย นี่เลยเหรอ ตายแล้วนะ ตาย Ultimate เอาเด็ เอาเด็2ทีนะครับ เติม damage กันแบบสวยงาม โอ้โหฝันดีครับน้อง ผมจัดไม้ถีม
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หลับ โอ้ใครมาอยู่ตรงนี้ ติ๊กป่า โอเคแล้วแต่สุดท้ายครับผม ต้องมีแล้วไม่มีไม่ได้โชว์แล้วนะ ทีนี้ไม่มีชุบด้วยยังไงดี อมบอลโชว์แล้วครับช็อตนี้ ขว้างก่อนเลย ปุ้มครึ่งหลอด มาขนาดนี้ก็ยอมเถอะเพื่อนเอ็นเลยแล้วกันครับ ปั๊ม damage เพื่อได้2ดาว เฮ้ยเพื่อนกูไม่เอ็นอย่าละโอ้ แก้แค้นให้ไอ้หลามตัวนี้ตึงอยู่นะเนี่ย ตลกดีครับโซโล่เวลาไอ้นี่ วางคาบอด้วย สวยครับภาพรวม the skin นี่คือแบบว่าสวยมาก แบบ ถูกใจวัยรุ่น Iggy แน่นอนมันน่าจะเป็น skin ที่สวยที่สุดแล้วมันจะมี skin ไหนสวยกว่า Iggy skin นี้อีกนะก็ไม่น่ามีนะครับผมเอามาอีก1ดาว เอ้า และเกมที่ผมคิดว่าควรจะได้1ดาวดันมาได้2ดาว อะไรวะเนี่ย RoV 30 ครับผม34เปอร์นะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ skin Iggy Rimuru นะครับเพื่อนๆว่าสวยไหมครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากเลยนะมันเท่นะครับผมแล้วผมก็ชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยสุดท้ายชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้และช่องนี้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ